เดี๋ยวมาดูปลาเผาสูตรบรรเจิดฉบับคนขี้เกียจ
ปลาร้อยกว่ากับพัดลมพันกว่านี่มันจะคุ้มกันหรอวะ
มันไม่พังมันจะไปพังได้ยังไง
อยากให้ทุกคนได้กิน ทุกคน ทุกคน
พี่น้อง
อะไร
เห็นยิ้มป่ะพี่
ไม่รู้
เอาเป็นอะไรสลองเซ็งแรงขนาดนั้น
ขี้เกียจเลยช่วงเนี้ย
เนี่ยหามันไม่เจอเลยเนี่ยพี่เอ้า
เอ้า
มาแล้ว
เฮ้ย
ไปไหนมาเนี่ย
เดี๋ยวใครก็ตามมึงมา
ไปซื้อปลามา
คนยิ่งขี้เกียจขี้
ตัว
เออ
เกียจมึงไปซื้อปลามา
เออนะ
เออ
แล้วก็จะได้กิน
วันนี้ เอ้าทำไม
ซื้ออะไรที่มันง่ายๆไม่ได้เหรอไก่ห้าดาวอะไรอย่างเงี้ยที่มันกินได้เลย
เกียจ เออ
ง่ายง่ายแป๊บเดียวแป๊บเดียว
อะ
โอ้ปลาทั้งตัวขี้เกียจตายห่า
แป๊บเดียวเดี๋ยวผมทำให้ดูวันนี้ผมจะทำสูตรปลาเผาฉบับคนขี้เกียจเหมือน อี พี ที่แล้วไง
อีกแล้วเหรอ
อ้าวกุ้งฉบับคนขี้เกียจ
เฮ้ย
รอบนี้เจอปลาเผาฉบับคนขี้เกียจอย่างแน่นอน
เขาบอกอะไรอย่างได้ปะเอาแบบว่าขี้เกียจสุดไหม
ไง ไง
ซื้อเขาแดก
โอ้ยขี้เกียจออก
เออ
ที่ย่างแล้วอะ
ขี้เกียจออกไปรอ
ที่เราไปรอแล้วเนี่ยไปซื้อปลามาเนี่ยมันไม่ขี้เกียจเลยเหรอ
เออ เนี่ย
เออ
มึงจ่ายร้อยสี่สิบมึงได้แล้วตัวหนึ่งผักด้วยน้ำจิ้มด้วย
เออ
นี่ไม่ต้องทำอะไรเลย
เออ
นี่เขาก็ตกมาให้
โอ้ไหนจะ
นี่เขาก็เลี้ยงมาให้โต
ไหนจะนั่งย่างไหนจะนั่งพลิกนั่งกลับ
ไม่ต้องนั่งย่างเดี๋ยวดูเดี๋ยวทำให้ง่ายนิดเดียวนี่เขาไปดูอันนี้มานี่นี่เห็นไหมเนี่ย เป็นไงเป็นไงไม่ต้องเผา ไม่ต้องเผาไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น
เยี่ยม ปาวินปาวินเดี๋ยวใต้ห่า
เดี๋ยวดูวันนี้จะทำปลาเผาสูตรนี้ให้ดู
คลิปนี้เขาจะไม่ช่วยอะไรเลย
ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น
เขาจะไม่ลงมือทำอะไรแม้แต่ล้างปลานะ
ไม่ต้องไม่ต้องมึงมีหน้าที่แดกอย่างเดียวเฮ้ยมึงมึงมีหน้าที่แค่อ้าปากแล้วก็ทำลำไส้ให้ย่อยปลากูอย่างเดียวพอเดี๋ยวที่เหลือทำให้
เกลียด เกลียด
จริงอ่ะ
แป๊บเดียว
เฮ้ย
ดูเดี๋ยวมาดูปลาเผาสูตรบรรเจิดฉบับคนขี้เกียจจะเป็นยังไงไปดู
ขั้นแรก
ขั้นแรกเหรอเอาปลาไปล้างก่อน
อย่าบอกนะ
ไหน
อย่า อย่า
กูรู้นะมึงคิดอะไรอยู่กูรู้มึงคิดอะไรอยู่
อย่ามันเหม็นคาวเดี๋ยวซักเสื้อผ้า
สูตรคนขี้เกียจไง
ไม่ได้
ล้างปลาโดนห้ามเถอะเฮ้ยเล่นงี้มันจะขี้เกียจได้ไงวะโอ้ อะไม่เป็นไรถือว่าหยุนหยวนก็แล้วกันในเวลาที่มันย่างเนี่ยเราต้องรอถูกปะเอาแค่ตรงนั้นพอเราใช้เวลาส่วนนั้นไปทำอย่างอื่นดีกว่าอย่างน้อยก็จะทุ่นแรงได้จริงไหมอันดับต่อไป
ฮะ
ตามมา
เดี๋ยววางไว้แบบนี้เหรอ
ฮะ
ปล่อยไว้นี่นะ
อ่ามันไม่ไปไหนหรอกมันตายแล้วไปเอาไม้ไผ่
ไม่เอากระมังกระมังอะไรมาใส่เหรอ
ไม่ต้องกูขี้เกียจเข้าใจไหมปล่อยไว้อย่างนี้แหละ
กูเริ่มขี้เกียจแดกอะ ดูกรรมวิธีมันแต่ละอย่าง
อินเดียอินเดีย
โอ้ยอินเดียเรียกพี่เลย
ไปเอาไม้ไผ่ไป
ไงขั้นต่อไปต้องทำยังไง
หาไม้ไผ่
เอามาทำอะไรส่วนไม้ไผ่นี้
เอาเอามาสวนปลาไงจ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ดู
ไม่ใช่ไม้เพิ่งไม้ไผ่เลยเลย
เกลียด ไม่ใช่ลงเลือดเลยเรื่อยๆ
อืมขี้เกียจ
ทุกคนพี่โบจะบอกว่าอันนี้คือไม่ใช่การแสดงแต่อย่างใดนะคะอันนี้มันคือนิสัยจริงของพี่ยิ้ม มันทำอะไรมันก็จะทิ้งเอาไว้ตรงนี้แหละแล้วพ่อจะตามบ่นตามด่าประจำไม่ไม่ใช่คอนเทนต์นะคะมันคือเรื่องจริง
เพราะว่า เพราะว่ากูขี้เกียจ
ขนาดขี้เกียจยังเหนื่อยขนาดนี้ขยันกูไม่ตายเลยหรือ
ถือไปนี่เอาไปเสียบตูดปลาแล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปเอาพัดลมหนึ่งตัว
ไม่ทำทำไม
เอาตามฉบับของเขาเขาจะต้องมีพัดลมในการเสียบทำให้ปลาเนี่ยมันหมุนตุ้ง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 ไปไปดูกัน
ซื้อกินเอาทุกคนซื้อกินก็บางทีก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้าย
รับประกันอร่อย
ตัว แล้วไม่ไปหาเติงหาเตามาย่างอ่ะ
นี่ไง
อะไรอ่ะ
อ้าวเครื่องไงเครื่องย่างผมไง
เครื่องย่างอะไร
ฮะนี่ไงเครื่องย่าง
อืมปัญญาอ่อนแล้วนี่พัดลม
ไม่ใช่พัดลม
ไปแล้วสมองมัน
นี่แหละคือเครื่องหมุนของเรา
นี่คือทุกบ้านต้องมีแน่นอนใช่ไหม
ถูกต้องอ่าความเฟี้ยวเป็นไงเอ๊ะ
ตัว ปลาปลาร้อยกว่ากับพัดลมพันกว่านี่มันจะคุ้มกันหรอวะ
มันไม่พังมันจะไปพังได้ยังไง เชื่อเจิดสิ
จะไม่คุ้มหมดนะตัว
มันคุ้มสำหรับคนขี้เกียจมันคุ้มเสมอแหละห้าบาทสิบบาทมันก็คุ้ม
ข้อมือข้อมือเปลี่ยนเท่าไหร่
เออข้อเนี่ยนั่งหมุนเนี่ยข้อเนี่ยลูกละแสนสองแสน
ก็
หัวเข่าเดินไปเอาเตาเดินไปเดินมาเนี่ยลูกละห้าแสน
เพราะฉะนั้นพันกว่าบาทถือว่า
คุ้ม
น่า
คุ้มจริงๆยิ่งกว่าคุ้มคุ้มทุกสิ่ง
นี่
เออ
คือเครื่องย่างฉบับของไอเจิดเอาไปด้านนอกกันเถอะ
เดี๋ยวเอามาทำไมอะเอาโต๊ะมาทำไมพี่น้อง
รู้ไหมการยืนดูเนี่ยขาเนี่ยหัวเข่าเนี่ยลูกเท่าไหร่
ต้องแบบว่านั่งชิลๆเลยสไตล์คนขี้เกียจอย่างเงี้ย
เปล่าขี้เกียจแล้วสิบนิ้ว
ตัวเขาถามอะไรหน่อย
อืม
พุงมันจะไม่ทะลักออกมาใช่ไหม
ไม่ทะลักจ้ะโอ้โหเป็นไง
โอ้โหแม่งทุกอย่างแม่งเหมือนสรรสร้างมาเลยวะ
นี่เห็นไหมพอดีเป๊ะ
ย่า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 
ไปสว่านเจาะดีกว่า
อืม
เดี๋ยวสว่านเจาะก่อน
เจาะแล้วเอาเกลียวมาใส่
อ่าสว่านเจาะเนี่ยใส่ให้มันเข้าไปข้างใน
เจาะไปเจาะแปดมิลมาแล้วเดี๋ยวหมุนเกลียว
นี่ นี่สวมเข้าไปนี่แล้วก็ให้มันอยู่กับบั้งนี้อ่าฉบับคนขี้เกียจแต่ช่างสรรหา
ไม่ต้องแดกจ้า
ไม่เป็นไรขี้เกียจ
น้องๆครับ ซื้อกินง่ายกว่าเชื่อพี่
นี่ค่ะมีการเจาะไม้ด้วยนะคะระวังมือนะ
นี่เห็นไหมเห็นไหมมันจะพอดี
เฮ้ย อ๋อมันเข้าล็อกตรงนี้เลย
อ่าถูกต้องครับถูกต้องนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมและอะไรและอะไรเราต้องใช้อะไรเราต้องใช้อะไร
และอะไร เคเบิลไท
อ่ะถูกต้องต้องงี้ใจ
ย ไม่น่าพาพี่ยิ้มไปเจอกับตาเด่นเลยอะเพราะว่าตั้งแต่เจอกับตาเด่นนะคะพี่ยิ้มเขาก็
พาเขาไปเจออะไรมาในสองวันเนี่ย
เลิกทำอะไรที่มันยากเลยเขาจะทำอะไรที่มันง่ายไปหมดคือทำอะไรก็ได้ที่มันไม่คิดเยอะเขาได้เชื้อมาแล้วค่ะ
นั่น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 
ปั๊บยังไง ปั๊บ
อืมเอาสองอันสองอันสองอัน
ปั๊บ
คือว่าที่จริงแล้วตาเด่น
ตาเด่นคือพ่อของกู
ดี เอ็น เอ ถึงจะแรงขนาดนี้
เฮ้ย
จำพ่อไม่ได้เหรอลูก ลูกพ่อเด่นเหรอนี่
แล้วพ่อยังคือใคร
นั่นน่ะสิแกเป็นใครตายัง
กูเป็นผัวแม่มึงไง
ความสูงโอ้โหดูดู ทำไมมันพอดีขนาดนั้นน่ะ
เตากูต้องสูงขนาดไหน
พอดี ดู
มันเกิดมาคู่กันขนาดนั้นเลยเหรอ
เนี่ยดู
เฮ้ยดูดี
พอดีเป๊ะ
Beautiful sir yes
เป็นไง
เฮ้ย
sir beautiful
เครื่อง
มันสวยงามมากเพื่อน
เผาปลาอัตโนมัติฉบับบรรเจิดคนขี้เกียจพัดลมเนี่ยรู้ไหมปุ่มที่เขาวางต่ำเนี่ยเขาใช้เท้าเปิด
เยี่ยมเลยเพื่อน Oh yes
เอออยากรู้ว่าวิธีการเปิดที่จริงมันเป็นไง
yes
อ้าวมันไม่หมุนอ่ะ
มึงปักปักใน
ฮะ อ๋อปักนี้ปักนี้
อ๋อปักนี้ปักนี้ พัดลมพังแล้ว
เย้
โหเยี่ยมลมแน่แต่
เฮ้ย
Yes sir
เดี๋ยว
Yes sir
หมามยาวไปเว้ย
ทอล์กมันเยอะเกิน
ใช่ใช่ ไอเวนตะไลคลิปหลอกกู
ปลาแมงวันตอมจะเน่า
สัตว์
มึงยังไม่เผาอีกเลย
แมงวัน แมงวันแดกปลาเข้าไปครึ่งไล่หน้าไอ้เหี้ย
มึงรู้ไหมเฮียกูนั่งตบมือในมือกูชาหมดแล้วเนี่ย
ไปจุดเตากูรู้แล้วว่าจะต้องใช้อะไรเดี๋ยวมาเจอกันในฉากต่อไปเลยว่าพี่ยิ้มจะเปลี่ยนจากพัดลมเหี้ยนี่เป็นอะไรไป
มันโม จริงอะ
แมงวันตอมจนจะเน่าอยู่แล้วไอ้สัตว์ บังอาจมากทำอย่างนี้มันไม่ถูก
เตาเข้ามาเตาเขาจะพังวะเนี่ย
นี่เราจะใช้สว่านแบบนี้กูจะล็อกเข้าไปอย่างนี้ <laughs> ดูว่ามันน่าจะได้อยู่นะ
เฮ้ยหมดแล้วเว้ย very good very good
กูได้ซื้อไม้ใหม่ทำไม้ใหม่แล้วเนี่ย
very good very good
ไม้เสียเอาแล้วทุกคน
น้องกูเอาละแล้ว
ปลาจะเน่าแล้วดูนี่มันจะต้องเป็นอย่างนี้ ไอ้หนูหมุนตามสิลูก ไอ้หนูเฮ้ยกัดไว้เดี๋ยวนะกัดไว้นะ
ไอ้เหี้ย
อ๋อมันไม่ไปกับตัว
เอาคือไม้ไปแต่ปลาไม่ไป
เออไม้ไป
ปัญหาเยอะเนาะหมดแล้วไอ้เหี้ยปลากูมันต้องอร่อยมากแน่ๆเลยตัวเนี้ย
นี่มึงทำอะไรเนี่ย
อ้าวกูขี้เกียจไง
ทำอะไรเนี่ย
อ้าวเจาะปลา
เอาสว่านเจาะปลา
ถูกต้องลอยลวดไง
ไปกันใหญ่แล้วนะ
ไม่ใหญ่หรอกงานนิดเดียวเล็กๆอืม
มัน มันมันจะไม่ใช่คนขี้เกียจแล้วนะ มันจะเป็นคนบ้าแล้วนะ
คนพี่บ้าป่ะฉลาด
นี่นะห่อฟอยแดกถึงมือก็จบไปแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่ได้พี่ห่อฟอยเปลืองตำรวจตำรวจจับอีก
กินได้อยู่ไหมเนี่ย
ได้สิได้ได้สบายมาก
รู้สึกไง
ซื้อกินเถอะน้องๆ
เฮ้ยคุณต้องอวยเพื่อน
สุดยอดนี่แหละรางวัลโนเบลปีนี้เป็นของเขา น้องกูเก่งที่สุด
เออ สูตรคนขี้เกียจมาแล้ว
เฮ้ยนี่ดูพี่ยิ้มพอใส่เกลือเข้าไปปุ๊บ
ดูนี่แล้วก็หมุนนี่
อืมเกลือเข้าหน้ากูหมดเลย
อืม
อืม
เออเป็นไง เออ เออ
เออไงไงเห็นไหม สบาย นั่งชิล
ความสบายใจอยู่ที่ไหน
เอ๊ะ
ไม่แดกไรสัตว์
เอ
เออเป็นไงเช็คหน่อยได้อยู่
อได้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  ขอแรงๆได้ไหม
ได้เลย
จัดมา
และนี่คือปลาเผาวันเจอสุดของขี้เกียจไป
ไป
อ้าวไม้หัก ไอ้เหี้ย ไม้หัก
เอาเวลาว่างๆไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหม
เออเหมาะคน
ท่ามกลางสายฝนและธรรมชาติที่ร่มรื่น
เหมาะคนขี้เกียจอย่างเราจริง
เป็นไง
ลูกค้ามาลูกค้ามา คุณลูกค้าครับคุณลูกค้า
เฮ้ย เฮ้ยคุณลูกค้าเดินไปไหนเดินเลยไปแล้วคุณลูกค้าไปแล้ว
แสดงว่าไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียง
อ๋อ
ไปเดี๋ยวเราย่างให้มันสุกแล้วเดี๋ยวมาชิมกันเลยดีกว่าว่าปลาสูตรความขี้เกียจของมาเจิดจะเป็นยังไง
มาค่ะทุกคนตอนนี้ปลาเผา
โอ้ย
อุ้ยน่ากิน
อร่อยมาก
ยังที่เฮีย
เนื้อนี่หวานเลย
เดี๋ยวเปิดให้ก่อนเลยดีกว่าสำหรับอันนี้มันเราเป็นเจ้าของไง นี่ดูเนื้อ
โอ้เนื้อ
ดูเนื้อ
ดูเนื้อดิกินได้
เนื้อดีจัดจัด
แล้วก็ป๊าบเขาให้แล้วก็
ดู
หมด ขอมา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 
ไข่
ลองลองลอง
ขอใช้มือเลยแล้วกันนะคะ
เอามือเลย
บอกเลยว่าพอเวลามันสุกแล้วมันหอมมาก
จริง
ขอลอกเปลือกหน่อยปอกเปลือกหน่อย
ปอกเปลือกไม่
เปิดกินได้กรอบ
ไม่ใช่มะม่วง
จิ้มค่ะ
มา มาเป็นไง
เท้าไปแล้วเท้าไปแล้วดี
เฮ้ยส่งมาแล้วเนี่ย
อ้าวชิม
มา เป็นยังไง
อร่อยเฉย
อร่อยเฉย พูดมาว่าอร่อยเฉย
อร่อยจริง
อร่อย
เป็นไง
อร่อย
โอ้สูตรนี้
อยากให้ทุกคนได้กิน ทุกคน ทุกคน
ใครจะแดกก็แดกแต่กูไม่แดกคนหนึ่งแหละ
ย้ำเลยนะ
ต้องได้กิน
อร่อยมันแห้ง
มันแห้งมันแห้งใครจะทำก็เอาไปทำตามเถอะดูสภาพ
ใครจะกินก็กิน
ภูมิใจว่ะ
เป็นไงบ้าง
พี่น้องภูมิใจในตัวน้องชายไหมพี่
หอมกลิ่นควันไฟ
สุดยอด
สุกเข้ากันทุกอนูผล
เยี่ยมไปเลย
ดูการระเบิดของเกล็ดปลา
อยากใส่กล่องให้ทุกคนได้กิน
ใครจะกินคอมเมนต์มาเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ห่อใส่กล่องไป ใส่ฟอยล์ไปส่งแบบ อี เอ็ม เอส ด่วนไปให้กินเลย
บ่กินดีกว่า
อยากให้ทุกคนได้กินไง ต้องได้กินทุกคนเป็นไงบ้างกับเมนูสุดบรรเจิดฉบับคนขี้เกียจแบบนี้อ่า อยากจะให้เรานะทำเมนูแบบฉบับคนขี้เกียจแบบไหนคอมเมนต์มานี่มีตั้งแต่อาหารทะเลแล้วนี่ปลาน้ำจืดมาแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเป็นอะไรมาคอยดูกัน
สำหรับวันนี้นะคะก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็เชิญกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเอาเป็นว่าวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมานะ ไปขี้ <laughs>